สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะเสนอเมนู หมูปิ้งคลุกฝุ่นนะคะ มาเริ่มทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเราก็นำหมูมาล้าง แล้วก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เพื่อให้มันชุ่มฉ่ำค่ะ เราได้แล้วเราก็วางใส่ถาดเลยค่ะ มีเยอะเท่าไหร่ก็หมดค่ะทุกคน ค่อยๆหั่นไปเลยนะคะ ระวังมือเกินด้วยนะ เราหั่นเสร็จแล้ว เราก็เอามาใส่ถาด ปรุงรสค่ะ รสดี ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่พริกลงไป ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะค่ะ ข้าวคั่ว คนให้เข้ากันค่ะ หรือโคเลโคเลค่ะ แล้วก็นำไปย่างนะคะทุกคน ต้องใจเย็นๆด้วยนะคะ ไม่งั้นจะเป็นกาดำค่ะ น่ากินไหมล่ะคะเพื่อนๆ แล้วก็กลับด้วยนะคะ กลับด้านเพื่อให้เนื้อหมูเราสุกค่ะทุกคน นี่ หอมไหมคะ หอมทะลุโทรศัพท์กันไหมเอ่ย ระหว่างรอเราก็มาทำน้ำจิ้มค่ะ บีบมะนาว บีบน้ำปลาค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ ชอบหวานก็ใส่เยอะเลยค่ะ บีบมะนาว ผงปรุงรสค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ใส่พริกค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว คนให้เข้ากันค่ะทุกคน แล้วก็ชิม ปรุงรสเสร็จอร่อยแล้วก็ใส่หอมค่ะ แล้วก็กลับมาดูไฮไลท์สำคัญของเราเลยนะคะทุกคน น่ากินจังเลย น้ำลายไหลเลยค่ะทุกคน กินร้อนๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube เกษตรน้อยพาเบิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ